สวัสดีครับพี่รัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ผมมาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของพี่รัตน์ครับ ในงวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปที่ 2 ในงวดนี้ของพี่รัตน์ครับท่านผู้ชมครับพี่รัตน์บอกว่าได้แนวทางตัวเลขความฝัน
ค่ะ
มาฝาก FC ทุกๆท่านเพื่อเป็นแนวทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ตัวของพี่รัตน์เองก็เพิ่งกลับจากวัด
จ้ะ
อ๋อครับครับก็คือ ทางวัดเขามีงานบุญเนาะ
ค่ะ
ครับก็เลยไปร่วมเพิ่งกลับมาเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พี่รัตน์เล่าความฝันโค้งสุดท้ายให้ FC ไปพิจารณาหน่อยเนาะครับ
จ้ะ
พี่รัตน์ฝันตั้งแต่วันไหนครับผม
ประมาณ 3-4 วันแล้วค่ะ
อ๋อ3-4 มื้อแล้วครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้พี่รัตน์เว้าเลยเนาะครับ
ค่ะ
ครับฝันว่าจังไดแน่ครับผม
พี่รัตน์ฝันว่าอัน ไปบ้านหลังเก่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นจัดงานหยังดอกพ่อแม่พี่น้องก็มาเบิดกับชาวบ้านอิหยังก็ไปเบิดบักหลายหนึ่งไปเต็มเฮือนหลังนั้น
ครับ
บัดนี้ พากันกินพากันอิหยังอยู่นั่นล่ะบัดนี้ก็มีบัดมีอัน คือจังอัน เขมรน่ะนะเพิ่นบุกมาไทยมาหยังอิหยังสินะมาหาแบบมาจับคนแล้วก็แบบเพิ่นก็ยิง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 ทิ่มผู้ใดเพิ่นบ่อันนี้ ฆ่าทิ่มบักหลายคนบัดนี้เพิ่นก็พอดีมาฮอดพี่ลาเนาะนั่งอยู่เพิ่นก็ว่า คนนี้บ่ต้องยิงเพิ่นว่าประทับตาเอาไปเลยเพิ่นว่าประทับตาไป
ครับ
M3 เด้อเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากันนะคะเพิ่นก็ จักได้เหล็กได้อิหยังลงมาทับใส่ข้างหลังอะค่ะ
ครับ
จ้ะบัดที่นี้เพิ่นก็พากันก็จับไปพวกที่ว่าบ่ตายก็คือจับไป เอาไปก็ไปเป็น ตัวประกันเป็นหยังนี่ล่ะบัดนี้ก็ไปมันเป็น หมองอยู่หมองหยังเพิ่นก็บอกว่าไปหาอาบน้ำแล้วก็มาเปลี่ยนชุดคือแบบให้มันคือกันเบิดพวกที่อยู่นำกันนะคะ
ครับ
บัดที่นี้เพิ่นก็อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังนี่ล่ะค่ะบัดที่นี้ก็เลยค่ะกับฝันประมาณซ้ำเนี่ยค่ะก็ตื่นจ้ะ
อืมคือในความฝันนี่เขาจับพี่รัตน์ไปขังคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะ
กลับไปที่ประเทศ
คือไปผู้ละเพิ่นเขมรผู้ละผู้แม่นค่ะแม่น
กัมพูชา อ๋อครับครับก็คือบ้านเฮานี่มันติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับ
จ้าแม่น
ก็คือประเทศกัมพูชาครับท่านผู้ชมครับ ในความฝันครั้งนี้พี่รัตน์กับฝันแตกต่างกว่าซุรอบ
ค่ะแม่น
แต่โดยรวมแล้วก็คือเกี่ยวกับตัวของพี่รัตน์เอง
จ้า
ครับเพราะว่าพี่รัตน์นะครับฝัน เห็นบ้านหลังเก่า
ค่ะ
ครับบ้านหลังเก่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับพี่รัตน์
บ้านเลขที่92ค่ะ
บ้านเลขที่92ครับหมู่มีหมู่บ่พี่รัตน์
ค่ะ หมู่10จ้ะ
หมู่10เนาะ
ค่ะ
92หมู่10ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็บ้านหลังนี้ครับพี่รัตน์บอกว่าเหมือนกับมีงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะแม่น
ครับ ก็คือชาวบ้านญาติพี่น้อง
จ้ะ
มาร่วมงานเต็มไปหมด
ค่ะ
แล้วก็ได้กินข้าวกินปลาร่วมกัน
จ้ะ
อ๋อครับครับ หลังจากนั้นก็คือมีทหารบ่ครับ
ค่ะแม่นพวกทหารพวกหยังเพิ่น
ทหารจาก ประเทศกัมพูชาคือเมืองเขมรเนาะ
จ้ะแม่น ค่ะ
ก็คือพี่รัตน์ว่า ทหารเขมร
ค่ะ
ครับเพิ่นบุกมาแล้วก็มายิงชาวบ้านยิงคนที่มาร่วมงานตายเบิดเลย
แม่นค่ะ
อยู่ที่บ้านหลังนั้น
จ้ะเพิ่นบ่ยิงแต่ผู้ที่ว่าเพิ่นสิจับไปเป็นตัวประกันอีหยังสินะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วพี่รัตก็ โดนจับคือกัน
จ้ะ
แต่ก่อนสิโดนจับนี่คือว่าเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ ให้จับไป
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็เอาไอ้
ประทับตาเพิ่นว่า
ประทับตาไว้ข้างหลังพี่รัต
แม่นเพิ่นว่า M3 เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
M3 ปริศนาก็อยู่ตรงนี้อีกแล้ว
ค่ะ
เนาะพี่รัต ปริศนาก็คือ M3 ครับท่านผู้ชมลองซอยพี่รัตตีตัวเลขเบิ่งแหน่ครับว่าสิวิเคราะห์ตัวเลขได้เป็นตัวใดครับ M3 ประทับตา ข้างหลังพี่รัตครับท่านผู้ชมแล้วก็จับไปครับจับไปกลับไปที่ประเทศกัมพูชาก็คือประเทศเขมรเนาะครับหลังจากนั้นครับก็ให้ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เอาไปขังรวมกันไว้
ค่ะ จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นก็ให้อาบน้ำก่อนเพิ่นก็
ครับ
จ้ะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังให้มันคือกันเพิ่นว่า
ครับในความฝันยานบ่พี่รัต
ในความฝันตอนที่นี่ย้านอยู่ตอนที่เขายิงเขาหยังเขาจับก็คือย้านนะคะ
ครับครับ
จ้ะ
ทหารนี่มาหลายแม่นบ่ครับ
มาหลายค่ะมาบักหลายเลย
อ๋อครับครับ ฝันเป็นตาย้านแล้วก็แตกต่างกว่าสู่ฝันที่เคยเว้ามาเนาะพี่รัตครับบ้านหลังเก่านี่อยู่หมู่บ้านเฮานี่บ่ครับ
จ้ะ ค่ะแม่นอยู่พูนอยู่ซอย8พุ่นค่ะอยู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ก็คือซอย8นะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่92ซอย8หมู่ 10ครับแต่พี่รัตให้ผมเขียนให้คือพี่รัตสิยึดเอาคือ
จ้ะ บ้านเลขที่
9 92เนาะ
จ้ะแม่น
ครับครับ สรุปแล้วพี่รัตสิตีตัวเลขวิเคราะห์ออกมาให้ท่านผู้ชมเป็นตัวใดแน่ครับผม
ก็ตีเป็นบ้านเลขที่ค่ะ92แล้วก็สิตีอายุเจ้าของ บัดนี้ก็ไอ้คิดว่า M3 แล้วก็เลยสิตีเอาเป็น346ตามอายุเจ้าของนำอะค่ะ
เอา3มาใส่กับอายุเจ้าของเป็นเลข 3ตัว
จ้ะแม่น จ้ะแม่น
อ๋อครับครับคือตามนี้เลยบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือตัวเลขที่พี่รัตฝันทั้งหมดครับที่พี่รัตให้ผมเขียนไว้ให้ครับแล้วก็วิเคราะห์ออกมาประมาณนี้เนาะครับ
ค่ะ
พี่รัตตีก็คือบ้านเลขที่92ครับท่านผู้ชมที่วงกลมไว้ให้ก็คือ
ที่ชอบ
ชอบมากครับท่านผู้ชมก็คือตัวบ้านเลขที่เพราะว่าทหารมายิงคนตายใส่บ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมตายเยอะแยะไปหมดแล้วก็เหลือไว้เฉพาะคนที่เขาต้องการจับไปเป็นตัวประกันก็คือไปเป็น
ค่ะ ค่ะ
เฉลยครับ
เฉลยค่ะ
แล้วก็ พี่รัตตีใส่อายุของตัวเองก็คือ46ย่าง47ปีครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่รัตบอกว่าเกิดวันที่ 18ครับอันนี้ก็คือวันที่18นะครับพี่รัตเกิดครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วเขาลงใน
ค่ะ
บัตรประชาชน
19
19ครับแต่ในเรื่องจริงนะครับพี่รัตบอกว่าตัวเองเกิดวันที่18ครับท่านผู้ชมครับ เกิดพ.ศ.
121 ครับ แล้วก็ที่ข้างหลังพี่รัตน์เนี่ยประทับตาไว้ก็คือ M3 ครับท่านผู้ชม พี่รัตน์เลยเอามาใส่กับอายุของตัวเองก็คือ 346 ครับ แล้วก็ 347 ครับ เพราะว่าพี่รัตน์อายุย่าง 47 ปีครับ 46 ย่าง 47 เนาะครับสำหรับเลข 9 92 ก็กันเลข 6 ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม 46 ระวัง 49 ไว้ด้วยนะครับ 346 ก็กัน 349 ไว้ด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้
จ้ะ
ครับสรุปแล้วความฝันของพี่รัตน์ก็ถือว่าชัดเจนครับ แล้วก็ฝันน่าสนใจมากเนาะพี่รัตน์ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้เลขที่พี่รัตน์เล่าความฝันให้ FC ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังออกตรงๆเนาะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์ในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่า M3 ที่ประทับตาอยู่ข้างหลังพี่รัตน์จะตีตัวเลขเพิ่มเติมได้เป็นตัวไหนบ้าง เพราะว่ามันได้มาตัวเดียวเองเนาะพี่รัตน์
ค่ะ
ก็คือ M3 ครับ ใส่ข้างหลังครับท่านผู้ชม แต่ตานี่มันเป็นวงกลมหรือเปล่าพี่รัตน์หรือว่าเป็นยังไงในความฝัน
ประทับข้างหลังเหรอคะ
ครับ
มันเป็นเหมือนเหล็กอะค่ะแล้วก็
ครับ
เขาก็ประทับลงแบบนี้เลย
ปกติแล้วตาประทับมันสิเป็นวงกลมเนาะแล้วก็มี M3 สิหรือเปล่า
ค่ะ มันแนมบ่เห็นได้ยินแต่บอกว่า M3 มันก็บ่ได้เห็นข้างหลังนะคะ
โอเคครับ
จ้ะ
ก็เอายึดเอาตามที่พี่รัตน์คิดว่าเลขน่าสิมามากที่สุดก็แล้วกันเนาะครับ
จ้ะค่ะ
ตัวที่วงกลมก็คือ 92 ที่พี่รัตน์ชอบมากที่สุดครับ แล้วก็เห็นพี่รัตน์บอกว่าชอบอายุของตัวเองด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สมปรารถนาครับ ถูกลอตเตอรี่ครับ รางวัลที่ 1 ครับ ถ้าไปซื้อเลขตัวไหนของพี่รัตน์ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนทุกท่านเนาะพี่รัตน์
จ้ะ
ครับพี่รัตน์อวยพรให้ FC น้ำเนยครับผม
จ้าก็ขอให้ FC งวดก่อนผ่านงวดนี้ก็ขอให้เข้า3ตัวเด้อค่ะทุกผู้ทุกคนค่ะที่ติดตามจ้ะ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ